เราคงมีประเด็นเรื่องความ ปลอดภัยที่เรายังเป็นความห่วงใย กับน้องๆนักเรียนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยที่เกิดจาก สภาพจิตใจ หรือการที่มิติสังคมที่เราพบมากที่สุดในขณะนี้ก็คือ เรื่องของซึมเศร้าในตัวน้องๆนักเรียน รวมทั้งคุณครู ก็อยากจะให้ ทางเขตพื้นที่นะครับได้กรุณาประสาน ทำความเข้าใจร่วมมือกันกับสาธารณสุขจังหวัด ในการที่จะ หาเครื่องมือซึ่งเราเข้าใจว่าวันนี้เครื่องมือเรามีอยู่แล้วแต่เราเหลือขั้นตอนในการนำเครื่องมือลงไปสู่การคัดกรอง หรือตรวจสุขภาพของนักเรียนครูของพวกเรา เพื่อหาจุดเริ่มต้นในการที่จะป้องกัน หรือเริ่มต้นที่จะแก้ไขนะครับเพื่อให้คุณครูและนักเรียนของพวกเรานั้นนะครับได้มีความปลอดภัยทางสภาพจิตใจหรืออารมณ์ นะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะรุมเร้ากับคุณครูและนักเรียนเราเป็นอย่างมาก รวมไปถึงจะเชื่อมโยงไปสู่ปัญหาเรื่องความไม่ปลอดภัยจากยาเสพติด ความไม่ปลอดภัยจากการประพฤติ ปฏิบัติที่ไม่ถูกไม่ชอบหรือรวมไปถึงการตัดสินใจในสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นในการดำเนินชีวิตผมคิดว่าวันนี้สุขภาพกายสุขภาพใจเป็นความปลอดภัยที่พวกเรานั้นจะต้องร่วมมือกัน ซึ่งท่านรัฐมนตรีเองก็ห่วงใยเรื่องนี้ จึงได้มีโครงการในเรื่องของครูหนึ่งโรงเรียนหนึ่งครูอนามัยซึ่งต้องการที่จะให้คุณครูนั้น เป็นคุณครูต้นแบบในการที่จะเป็นตัวกลางหรือจะสื่อสร้างความสัมพันธ์กับคุณครู แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมคิดว่าคนที่ใกล้ชิด นักเรียนมากที่สุด คงเป็นคนอื่นไม่ได้ นั่นคือครูที่เป็นที่ปรึกษาหรือคุณครูประจำชั้น